สวัสดีพี่น้องจากทางช่องพ่อนันนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อยู่มาหยังนี่
เอามาให้ผู้สาว
ฮะ
เอามาให้ผู้สาว
เอาหยังมาให้ผู้สาว
ชาเขียว
ชาเขียว สวัสดีครับทุกท่าน น้องเหมียวรัชดาพรเป็นยังไงแน่มื้อนี่ เป็นยังไง ซ้อมแล้ว ซ้อมแล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงแน่ลูกมื้อนี้เมื่อยปะ
มื้อนี้บ่เมื่อย
อังฮักแพงได้อิหยังมากินนั่น อืม
กับข้าวจากแม่ลำไย
ในเนี้ยเอายกขึ้นเบิ่งได้หยังเนี่ย
แฟนคลับทางช่องนี้บอกว่าคิดฮอดคิดฮอดน้องฮักแพงนั่นยามใดสิถ่ายมาให้เบิ่งเนี่ยมื้อนี้สบโอกาสพอดีพี่น้องเนาะอืม
ขอบคุณกับข้าวจากแม่ลำไยนะ
นี่ผู้เอากับเขามาให้ แม่แม่ลำไย
วันนี้ซ้อมอะไรกันบ้างลูก
ซ้อมก่อนเต้ยค่ะ แล้วก็จักหน่อยสิมาซ้อมเต้น
ก่อนเต้ย อีหลาได้เต้ยก่อนหยังเนี่ยปีเนี่ย
สาวตีนยิ้มบ่หวาน
น่าสาวตีนยิ้มบ่หวาน
มักเบาฟังลำ
บ่าวฟังลำ
อยากกันได้บ่หลายใจ
สามก่อนพุ่นน่ะ
เตรียมจวด
อีหลาได้ได้เต้ยก่อนหยัง
สาวชุมแพตามแฟน
สาวชุมแพตามแฟน
แล้วก็ไงง่องค่ะ
ไงง่อง ไงง่อง ไงง่องนี่เนาะ <laughs> ไงง่อง
เดี๋ยวมันมา
เออเอา
มากินนี้แล้วโลดเอิ้นจนเดี๋ยวมากินน้ำ
โอ้มื้อนี้คุณแม่ได้อิหยังมาฝากข้าวต้ม
หมก
ข้าวต้มโพด
บ่
ข้าวโพดต้ม
อันหมกหมูใส่
บกบูใส่เดียวใบบัลบัลพี่น้องเลยนะ
แนวกินแนวกินพี่น้อง หมูสามชั้นเป็น
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
ตาแซ่บหลาย
หมูสไลด์หมูสไลด์มา
นะครับ โอ้ยนะครับโอ้ยน่าฮักหลายคุณแม่ก็ได้เนาะ ห่วงลูก
บ้านบ้านบ่อยู่ไกล
ห่วงลูกสาวย่านลูกสาวหิวข้าวตอนซ้อมนะครับ
มื้อวานก็เอาอันตำบักหุ่งกับทอดหมูมา
หมู่บ้านก็ตำบักหุ่งกับทอดหมูมาให้
หมูปิ้ง
ครับ ขออนุญาตจากคุณแม่หยังก่อนเนี่ย
ลำไยจ้ะ
คุณแม่ลำไยเนาะ ครับผู้สนับสนุนเอ่อ น้องฮักแพงมื้อนี้
เร็วๆ
เหลือมากินข้าวก่อน
มาแม่กินข้าว มาแม่กินข้าวนำกันนี่
มาฟ้ามานั่งนั่ง
เอาข้าวโพดไหมจ้ะมา
กินกินก่อน
ครับปีนี้น้องฮักแพงก็ได้ได้ออกฉากน้ำน้ำนางเงือกเนาะเป็นน้องสาว
กินเลยนะเอาเอา
นางเงือกเป็นน้องสาวของพี่ก้อยชาลินี อีหลาได้ออกฉากหยังแน่ปีนี้เว้าสู่ฟังนะ
ฉากน้ำยักษ์ค่ะ
ฉากน้ำยักษ์นั่น หน้าตาจังซี่บ่น่าน่าให้อยู่น้ำยักษ์นี่นะบ่แล้ว
เอาหนาหนูคือยักษ์แท้
<laughs> หน้าคือยักษ์หายมันนะ
มันบ่ค่อยแข็งปานใดกินได้บ่
ให้เบิ้งให้เบิ้งให้เป็นบ่
เออให้เป็นบ่เป็นยักษ์อ่ะ
เผ็ดบ่ ให้บ่มา
ให้เป็นบ่
ให้บ่เป็นค่ะ
ปานใดเด้อ
อุ้ย
ยักษ์น้อยอยู่
เป็นยักษ์ก็ต้องให้เป็นแม่เนาะ
เป็นยักษ์น้อย
เป็นยักษ์น้อย
แม่นจ้า
นี่เด้ให้เป็นบ่นางเงือกอ่ะ
สุดยอดเด้พ่อ คันได้ให้
ห่วย
เออ
เผียนังอยากอยู่ผีตัวเนาะนั่นเพิ่นอยาก
เอา นั่นเราบ่เอิ้นเพิ่นกินน้ำ
เออกิน
นั่นล่ะเบิ่นเพิ่นกินน้ำน่ะ
มาเด้อจ้า
ห้ามเขามาก็บ่ได้บีบแต่เพิ่น
อ๋อเขามาก็บ่ได้บีบแตรให้เพิ่น
ตีมอไซค์มา
ครับ แม่ได้หยังมาฝากแหน่ได้หมกหมูใส่หมกหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ อันนี้หมากกิ้งโก้ยนี่นะ
มากินก้อยไว้เม็ด
มากินกล้วยไรเม็ด
หมากกิ้งโก้ยอันนี้ข้าวโพดต้ม
กินกล้วยไรเม็ดแม่นหยังน่ะ
พี่น้องหูจักบ่หมากกิ้งโก้ย
มันเป็นจั่งใดเด้อ
ฮักแพงหูจักบ่หมากกิ้งโก้ยเกิดบ่ทันเด็กน้อยซุมนี้เกิดบ่ทัน
กินกล้วยเป็นจั่งซี้พี่น้อง
บักองุ่นก็นั่นพ่อ
หูจักบ่บักกิ้งโก้ย
บักองุ่น บักองุ่นขาวนะป้าใส่
หมากกิ้งโก้ยนี่เห็นสิเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งตามพื้นบ้านบ้านเฮา มันสิเครือคล้ายๆกับหมากองุ่นมันสิขึ้นอยู่นำป่า แต่ว่าถ้ากินแล้วมันสิคันคอบักขนาดอืมเครือมันสิเครือมันก็กินได้ปอกเปลือกออกแล้วก็ จิ้มเกลือกินเพราะว่ามันส้มเครือมันน่ะ เขาเอิ้นหมากกิ้งโก้ยนี่แหละหน่วยจังซี่เลยนี่หมากกิ้งโก้ยนี่คือกันเลยนี่ หน่วยส่ำนี้ล่ะ
กินได้ร้อยล้านมาแล้ว
แต่ว่าในป่าในป่าครับขอบคุณหลายๆแม่ มื้อนี้
พ่อกินข้าวไหมคะ
โอ้ยคุยกินเป็นตาแซ่บแถวเบิ่งพี่น้องอ้
อ่าเลยกินเลย
กินข้าวยังไงนะ
าว
เบิ่งนางเอกกินข้าว
แซ่บหลาย
ที่เราก็ไม่กินฝากไป
<laughs> เบิ่งนางเอกกินข้าว
ตอนแม่มาบอกแม่ก็นอน
เอาแม่ฟ้าใส
เออ
บ้านแม่เด้อ
หิวว่ากินอันรองท้องก่อนพาไปซื้อตำปลาเพิ่นอยากกินตำปลา
อืม เออฟ้าใสคือบ่กินเป็นหมู่อ้ายหมู่น้อง
แล้วแล้วกันนะ
แต่บอกหนูอยากกินชีวิตขาดตำบักหุ่งบ่ได้มันต้องกัดปลาแดกตอนเนี้ย
หนูอยากกินตำบักหุ่ง
หนูว่าเป็นไงบอกคำบอกพุ่งเป็นไง
ครับปีนี้เนาะ
คำพุ่งเป็นไง
น้องฮักแพงแล้วก็น้องฟ้าใส ได้รับบทบาทเหมือนกันนะครับบนเวทีน้องฟ้าใสเป็นทีมยักษ์น้องฮักแพงเป็นทีมเงือก นะครับความสดใสความน่ารักบนเวทีแฟนคลับแฟนเพลงเฮาคอยติดตามได้วันที่สามสิบเอ็ดนี่แน่นอนเนาะ
พ่อเห็นหนูหายบอลในฉากนะ
เปิดวง ฮะ
พ่อเห็นหนูหายบอลในฉาก
เห็นบ่เห็นหายมัน
หายเอื่อย
หายเอื้อย หายเอื้อยอ๋อตอนตอนพากันไปเล่นน้ำ ตอนพากันไปเล่นน้ำเพราะว่า เป็นฉากที่ จะต้องให้เอื้อย เออให้ให้เอื้อยเพราะว่า
กล่องคือข้าง
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเอื้อยพาเล่นน้ำเราอยากกินตีกองน้ำแต่ว่าทางนี้อยากตีหยังอยากตีดัมมี่ว่ะ <laughs> น้องฟ้าใสอยู่ทีมยักษ์นะครับทีมยักษ์จะต้องให้ให้เป็นเด้อบัดนี้ทีมยักษ์อ่ะจะต้องให้เก่งๆ ให้หัดให้เก่งๆอืม นั่นล่ะให้เก่งๆ คือเพราะว่าเวลาถ้าสมมติว่า ย่าแม่ให้จังซี่แหมเฮาจะต้อง acting นำแหมเฮาจะต้อง acting คือเวลาเราให้นี่ คือทุกคนต้องย้านแหม ทุกคนต้องกลัว ย้านเวลายักษ์ให้เวลาย่าแม่ให้น่ะ จะต้องทำให้สมบทบาท บ่แม่นเฮ็ดเล่นหยอกกันหัวคิกๆคักๆจังซี่มันบ่คือนะ
นี่มื้อนี้
เวลาอยู่หน้าฉาก
มื้อนี้คลิปหนูบ่ได้พากยากเลยมีคนพากให้แล้ว
อืม <laughs> แม่นเพราะว่าต้องต้องพากย์เด้บางเทื่อก็คันแขวคันแขวมันเล่นบ่ได้ตั้งใจนะ จังพี่ท็อปเราสิบอกตลอดเห็นบ่ เพราะว่าเวลา เฮาถูกให้เฮาถูกหยังอยู่ในอยู่ในฉากน่ะ เราจะต้อง acting ให้ได้ย่านเวลาที่ที่ย่าแม่สั่งขึ้นไปหาน่ะมันต้องแล่นอีหลีเดะอยู่หน้าเวทีเฮาสินิ่งบ่ได้เฮาสิเงียบบ่ได้ถ้าว่าซั่นมันสิเป็นฉากตายอิหยังเข้าติดมือ
ติดมือ รีวิวให้เพิ่นฟังแหน่
แสดงว่าเป็นคนขยัน
เพิ่นสิได้ดีใจเฮ็ดกับข้าวมาให้อีกเนี่ย
ตรงมัน
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บบ่แม่แซ่บหลายพะนะ
นี่ถ้าโบราณบ้านเฮาบอกว่าถ้าเข้าติดมือเป็นคนขยัน
เพิ่นถามว่ามื้ออื่นสิกินหยังอะ งาน
อืม
คนมัน
คนมันคนขยัน
บ่แม่นว่าเขามันนี่นี่บ่ค่ะพ่อ
บ่ว่าแม่นดอกอีหล่ากินข้าวบ่ล้างมือมันเลยติดมืออืม
นั่น อืม
ปกติปกติคนขยันคนมันเนี่ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเล่นดินเล่นทรายมาแม่นบ่
ไปเรียนนี่ยังบอก
โอ
กินร้อย้เอ็นไง
ข้าวสิติดมืออืม
สิเว้าง่ายๆว่ากินข้าวบ่ล้างมือไปเล่นมามือสกปรกมันติดติดข้าวเขาติดมือนั่น
เห็นบ่เคยเห็น เห็นพ่อเห็นแม่ว่าเวลาเพิ่นก่อนกินข้าวเพิ่นสิเอามือลูบหัวไปล้างมือมาแล้วเพิ่นสิเอามือลูบหัวเอาน้ำมันอยู่นำผมเนี่ย
ลูกบ่ได้ดอกพ่อหัวหนูมันสกปรก
หัวหนูสกปรกก็มือหนูอีกว่าติ
ยากยาก
หนูหนูภาษาผมจากมือแล้วว่าติเจ้หนูลูบจ้ะติ
<laughs> อืม นั่นล่ะคือ <laughs> คือโบราณเพิ่นว่าถ้าผู้ใดกินข้าวติดมือคือเป็นคนขยันเพิ่นว่าแต่ว่าซุมื้อนี้บ่แม่นขยันดอกมันบ่ล้างมือกินข้าว
บ่มีสอนมาสอนหา
อืม
บ่มีช้อนมีอยู่แต่ว่าเอาช้อนบ่สิไปซื้อ
บ่ทันแล้วมั้ง
ใส่มือแล้วล่ะแซ่บหลาย
บ่ทันแล้วมั้งใส่ซ้อน
อืมคุยกินจนแม่นคือเสียทรงแท้
เนี่ยเป็น
มื้อนี้เนาะคุณแม่นำอันนี้มาเนาะ
เออคือเฮ็ดมาให้รัดเนาะ
มันกล้องมันบุดอยู่อยากเห็นมันอ่ะ
อ่าขอบคุณความฮักแพงนะครับจาก เอฟ ซี
เปิดออกมา
น้องฮักแพง เอฟ ซี น้องฟ้าใสคุณแม่นำกับข้าวกับปลามาฝากลูกฝากหลานครับ
ตอนนี้ขอพ่ออย่าฟ้าผ่านด้วยค่ะ
อืม ฮะว่า
ให้ภาพมันบรรยาย
ให้ภาพมันบรรยายเออเอาโซสีหน้าอ๋ออ๋อได้โดดนิ้วแซ่บหลายพี่น้องอ๋อ
อืม
ดูนี่แล้ว เดี๋ยวที่บอกว่าดูนี่
ที่จริง ที่จริงคุณแม่เราอาจสิเฮ็ดมาสีจืดๆจักหน่อยนะแต่ว่าฮักแพงบ่ได้ล้างมือก็เลยดูดนี่มันนัวจักหน่อย <laughs>
พอ
เอื้อ
ดูดให้มันนัวจักหน่อย <laughs> กำลังซ้อมมาใหม่ๆวันนี้เราก็จะเริ่มรันหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนว่าเริ่มตั้งแต่คอนเสิร์ตเลยจนว่าจบลำเลืองหนึ่งรอบนะครับจักสิจบฮอดจักโมงอันนั้นก็อยู่ที่ฉากอยู่ที่การเล่นของนักแสดงแต่ละคนนำถ้าเล่นได้เร็วถ้าได้เป๊ะก็อาจจะได้เลิกเร็วเนาะมื้อนี้
มากินน้ำหนูพ่อ
ฝากเป็นกำลังแรงใจนำเด้อพี่น้องเด้อ
มกน้ำใหม่ค่ะ
น้องฮักแพงน้องฟ้าใสมื้อนี้ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่นะครับบางบ่ายนี่เฮาซ้อมเพลงเต้ยซื่อๆแล้วก็ช่วงแลงเฮาสิรันเริ่มจากคอนเสิร์ตเพลงแรกจนว่าฮอดเพลงสุดท้ายนะครับอืม
ตอนละซ่อนพวกไปอยู่ข้างๆไปคุยกับใหญ่ได้
อืมเอาคลิปนี้ถ่ายให้พ่อ
อ๋อดูไป
อืม
แม่แม่ได้เบิ่งนั่ง
เล็บแม่
แม่น
กินข้าวอ้างหลายเป็นตาแซ่บหลายสิไปหากินนำก่อน
กินข้าวอ้างล่ะ ส่วนเพิ่นแหน่เนี่ยกินข้าวส่วนพ่อส่วนแม่กินข้าวนำ
ว่าอะไร
มันสิเบิดเด้
<coughs> บ่สนดอกย้านเบิดพะนะ
มาเด้อค่ะ
ซุปหน่อไม้เอิ้นหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ หมกหม้อ
หมกหน่อไม้
อืมหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับเอา
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
เอาคำสุดท้าย อาม
โดนโดนได้มา
บ๊ายบาย
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกัน
บ้านเทื่อนึงอยู่ชลบุรีพุ่นล่ะ
อยู่ไสก่อนแม่
คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะไปหากิน
ชลบุรี
ชลบุรี
ข้าวนำน้องก่อนหิวหลายฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
มาธุระมาบ้าน
นะครับ
ติดตามนะคะคอมเมนต์ด้วย
อยู่เด้
เอาฝากติดตามทีมงานเฮานำเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้อลังการนะครับ
พ้อกันสุดท้าย
ฝากเข้ากลุ่มปิดนำเด้อพี่น้องเด้อวันที่สามสิบเอ็ด
แม่กันอยู่ดี
นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
แซ่บหลาย
ไม่แพงนะครับสำหรับผู้ใดมาหนางานหนาเวทีก็หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ วันที่ สามสิบเอ็ดพ้อกัน น้องฮักแพงน้องฟ้าใสวันนี้ bye bye นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับทางช่องพนันนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ